ตำนานของหลวงพ่อฤๅษีลิงดำเริ่มขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ 28 มิถุนายน พุทธศักราช 2460 ตรงกับวันขึ้น 9 ค่ำเดือน 8 ปีมะเสง เดิมท่านชื่อสังเวียน เป็นบุตรชายคนที่ 3 ของนายควงและนางสมบุญ นามสกุลสังสุวรรณ เกิดที่ตำบลสาลี อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันจำนวน 5 คน ตามตำนานกล่าวไว้ว่า ขณะที่แม่ของท่านกำลังตั้งครรภ์ แม่ท่านนอนฝันเห็นพรหมมีสีเหลือง เป็นทองคำเหมือนพระพุทธรูป มีเพชรพลอยประดับไปทั้งตัว ลอยเข้ามาในบ้านทางทิศเหนือ แล้วลงมาที่ตักของท่าน แล้วหายเข้าไปในกาย หลวงพ่อเล็กเกสโล ซึ่งเป็นลุงของท่าน ได้บอกทำนายไว้ว่า เจ้าเด็กคนนี้มาจากพรหม ดังนั้นจึงให้ชื่อว่าพรหม ดังนั้นเมื่อหลวงพ่อท่านแรกเกิดทุกคนจึงเรียกท่านว่าพรหม แต่เมื่อมีการจดทะเบียนสำมะโนครัว คนที่จดเขาก็เปลี่ยนชื่อให้เป็นสังเวียนเสียเอง โดยให้เหตุผลว่าไม่มีใครชอบให้ใช้ชื่อพรหม เมื่อหลวงพ่อฤๅษีลิงดำท่านอายุได้ 2 ขวบเศษๆเกือบ 3 ขวบ ท่านก็ป่วยฉับพลัน ด้วยอาการของโรคท้องร่วง ขณะนั้นลุงของท่านมีชื่อเสียงทางด้านการแพทย์มาก แต่ว่าก็ไม่อาจจะรักษาให้หายได้ ตามตำนานได้กล่าวไว้ว่า หลวงพ่อท่านได้เสียชีวิตลง ขณะนั้นทุกคนก็กำลังเตรียมงานศพอยู่ ย่าของท่านก็กลับลุกขึ้นมานั่งขัดสมาธิ ซึ่งปกติแล้วท่านไม่เคยนั่งอย่างนี้มาก่อน แล้วท่านก็พูดออกมาเสียงเหมือนกับผู้ชายว่า ลูกของกูป่วยไข้ไม่สบายเท่านี้ พวกมึงรักษาลูกกูไม่ได้หรือ ทำไมปล่อยให้ลูกกูตาย เสียงพูดก็ผิดแปลก และท่าทางที่เสมือนผู้ชาย ทำให้ผู้ที่พบเห็นเกิดความข้องใจ ยังไม่ทันที่จะเอ่ยถาม คุณย่าท่านก็พูดอีกว่า กูคือพระอินทร์เป็นพ่อของเจ้าเด็กคนนี้ เจ้าเด็กคนนี้เป็นลูกของกูมานับแสนชาติแล้ว ทำไมเท่านี้พวกมึงรักษาไม่ได้แล้วหรือ อย่างนั้นให้ไปเอาน้ำมา1 ขัน แล้วเอาธูปมา3 ดอก เอาเทียนมา1 เล่ม ข้าจะทำน้ำมนต์ข้าจะรักษาเอง หลังจากที่พรมน้ำมนต์เสร็จแล้ว ท่านก็พูดว่า เจ้าจงจำไว้นะ ว่าพ่อคนนี้คือพ่อของเอ็ง เอ็งเป็นลูกพ่อมานับแสนชาติ พ่อคือพระอินทร์ ถ้าต่อไปนี้มีอะไรขัดข้อง จงนึกถึงพ่อ พ่อจะมาทันที ถ้ากลัวผี พ่อจะช่วยขับผี ถ้ากลัวหมาบ้า พ่อจะช่วยไล่หมาบ้า นิสัยของหลวงพ่อฤๅษีลิงดำในสมัยเด็กๆนั้น ท่านกลัวผีและหมาบ้ามาก ตามตำนานยังกล่าวไว้อีกว่า เมื่อท่านอายุย่างเข้า7 ปี เมื่อท่านไปพักแรมที่ไหน ท่านสามารถที่จะรู้เรื่องที่นั่นได้ โดยที่ท่านเกิดนิมิตกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นที่นั่น และตอนที่หลวงพ่อท่านอายุประมาณ 12-13 ขวบนั้น ท่านก็เห็นวงเหล้าเขากินกันแล้วก็ชวนให้หลวงพ่อเข้าไปนั่งด้วยวันนั้นมีหอยโข่งพล่าเป็นกับแก้มหลวงพ่อท่านก็กินเสียเต็มอัตราศึกเพราะรสชาติถูกปากแต่พอตอนเช้าก็เกิดอาการท้องเสียอย่างหนักแล้วเหตุการณ์ก็เหมือนเมื่อตอนที่ท่านอายุประมาณ3 ขวบและเมื่อท่านอายุได้ประมาณ14 ขวบก็เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกเป็นโรคท้องร่วงเหมือนกัน เป็นอันว่าชีวิตในวัยเด็กของหลวงพ่อฤๅษีลิงดำ ตามตำนานได้กล่าวไว้ว่าท่านเสียชีวิตและฟื้นขึ้นมา3 ครั้ง ในแต่ละครั้งนั้นก็เกิดนิมิตที่เป็นประโยชน์มาจนถึงปัจจุบันมากมาย ตำนานของหลวงพ่อฤๅษีลิงดำมีเรื่องราวที่น่าสนใจ เช่น ความตอนหนึ่งกล่าวไว้ว่าหลวงพ่อได้เล่าว่าครอบครัวฉันแทบทุกคนไม่เป็นทหารก็เป็นตำรวจ ฉันเบื่อเรื่องการมีเจ้านายหลายคนเลยหนีไปเรียนแพทย์แผนโบราณนึกว่าจะรอดแล้วเชียวปรากฏว่าพอเรียนจบคุณน้าหรือหลวงวิชาญแพทย์ซึ่งท่านอยู่กรมแพทย์ทหารเรือ มาถึงก็บอกว่าแกเก็บเสื้อผ้าไปรายงานตัวได้ฉันบรรจุแกเข้าเป็นทหารแล้ว หลวงพ่อฤๅษีลิงดำท่านก็เลยตกกระไดพลอยโจรไปเป็นทหารอยู่ที่กรมแพทย์ช่วงนี้ทำให้ท่านมีเวลาเยอะได้มีโอกาสออกไปเที่ยวกันเป็นกลุ่มๆกับเพื่อนได้ศึกษาถึงชีวิตในวัยหนุ่มและในขณะที่รับราชการอยู่นี่เองหลวงวิชาญแพทย์ท่านก็ได้นิมนต์หลวงพ่อปานมาเทศท่านเทศเกี่ยวกับเรื่องนรกสวรรค์เมื่อท่านเทศจบท่านก็ถามว่ามีใครไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์บ้างไหมทุกคนก็พากันเงียบกริบมีแต่หลวงพ่อฤๅษีลิงดำกับเพื่อน ยกมือกัน3 คน หลวงปู่ปานก็ถามว่าทำไมไม่เชื่อหลวงพ่อฤๅษีลิงดำท่านจึงตอบว่าไม่เคยเห็นต้องเห็นถึงจะเชื่อ หลวงปู่ปานท่านจึงบอกคาถาสั้นๆ4 คำให้ท่องตามตำนานกล่าวไว้ว่าไม่ถึง3 นาทีทุกคนก็มองเห็นผีเดินไปเดินมาเต็มห้องประชุมหลวงปู่ปานถามว่าอยากเห็นแบบนี้เป็นปกติไหม หลวงปู่ปานบอกว่า ถ้าอยากจะสอนให้แต่ต้องบวช หลวงพ่อฤาษีลิงดำจึงตกลงใจพร้อมๆกับเพื่อนที่จะบวช หลวงสุวิชาญท่านอยู่ในเหตุการณ์ท่านก็บอกว่าถ้าบวชครบ1 พรรษาจะเลื่อนชั้นให้1 ชั้น และมาเซ็นรับเงินเดือนได้ทุกเดือน แต่ต่อมาพอบวชครบ3 พรรษาจึงไปบอกว่าไม่ต้องให้เงินเดือนแล้วเพราะเต็มใจที่จะบวช หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านอุปสมบทเมื่อวันที่16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2480 เวลา 13 นาฬิกา ณ วัดบางนมโค พอท่านอายุได้ 21 ปีท่านสอบได้นักธรรมตรีอายุได้ 22 ปีท่านสอบนักธรรมโทอายุ 23 ปีท่านสอบได้นักธรรมเอก ในระหว่างที่ท่านบวชประมาณปีพุทธศักราช 2480 ถึงปี 2484 ท่านได้ศึกษาพระกรรมฐานจากครูบาอาจารย์หลายท่าน เช่นหลวงพ่อปานโสนันโท วัดบางนมโค หลวงพ่อจง พุทธสโร วัดหน้าต่างนอก พระอาจารย์เล็กเกสโล วัดบางนมโค พระครูรัตนาภิรมย์ วัดบ้านแพน พระอุดมสมาจารย์ วัดน้ำเต้า หลวงพ่อสุน วัดบางประหมอ หลวงพ่อเนียม วัดน้อย หลวงพ่อนง วัดอัมพวัน ในขณะที่ท่านศึกษา ท่านก็ปฏิบัติอย่างจริงจัง โดยอาจารย์แต่ละท่านคอยชี้แนะให้อย่างใกล้ชิด เมื่อปีพุทธศักราช 2484 ท่านได้มาจำพรรษาที่วัดช่างเหล็ก ที่ตลิ่งชัน เพื่อเรียนภาษาบาลี ต่อมาสอบได้ปริญญา3ประโยค ได้ย้ายมาอยู่ที่วัดอนงคาราม หลังจากนั้นท่านได้เป็นรองเจ้าคณะ4วัดประยูรวงศาวาสและได้เป็นเจ้าวาดวัดบางนมโค และได้ย้ายไปอยู่อีกหลายวัด ปีพุทธศักราช 2511 จึงได้มาอยู่ที่วัดท่าสุง ท่านได้พยายามซ่อมบำรุงบูรณะวัดท่าสุง ซึ่งเดิมมีพื้นที่อยู่เพียง7ไร่ จนกระทั่งวัดมีพื้นที่ประมาณ 290 ไร่ ในปีพุทธศักราช 2527 ท่านจึงได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระสุธรรมยานเถระ และต่อมาก็ได้รับการเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชพรหมยานไพศาลภาวนานุสิทธิ์ มหาคณิตสรบวร สังฆาราม คามวาสี ตำนานของหลวงพ่อฤาษีลิงดำหลังจากที่ท่านมาจำวัดอยู่ที่วัดท่าสุงแล้ว ในอดีตวัดท่าสุงนั้นเป็นวัดที่ทรุดโทรมมาก มีเนื้อที่เพียง7ไร่ แต่หากว่าในปัจจุบันนี้ใครที่ได้มีโอกาสเดินทางไปที่วัดท่าสุงก็อาจจะต้องงงงวย และมักจะถามกับตัวเองว่านี่หรือวัด เพราะความงดงาม ความเป็นระเบียบเรียบร้อย รวมทั้งความยิ่งใหญ่ที่ไม่สามารถที่จะเดินชมได้อย่างทั่วถึง และสิ่งต่างๆเหล่านี้ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเป็นผู้สร้าง และควบคุมการสร้างการออกแบบด้วยตัวของท่านเองทั้งสิ้น บนเนื้อที่ 290 ไร่นี้ มีสิ่งปลูกสร้างและถาวรวัตถุต่างๆมากมาย เช่น ห้องปฏิบัติพระกรรมฐานศาลา2ไร่ศาลา3ไร่ศาลา4ไร่ศาลา12ไร่ มหาวิหาร100 เมตร วิหารองค์สมเด็จองค์ปฐม วิหารสมเด็จพระศรีอริยเมตไตรสำหรับสิ่งปลูกสร้างที่สร้างความฮือฮามากที่สุด ก็คงจะเป็นวิหาร100 เมตร ซึ่งเป็นอาคาร2ชั้น หลังคาจตุรมุข3ด้านนอกด้านในปิดกระจก จนถึงยอดหลังคา รวมทั้งเสาทุกต้น ทั้งฝาและเพดานทุกมุมเป็นกระจกเงา เปรียบเสมือนปราสาทแก้วมีขนาดกว้าง 28 เมตร ยาว 100 เมตร ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปแบบพระพุทธชินราช มีรูปปั้นของพระอรหันต์7พระองค์ มีรูปหล่อของพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำ และมีบุษบกตั้งศพของหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่นี่ด้วย และด้วยความตรากตรำในการบำเพ็ญตนของท่าน ก็ทำให้เมื่อเดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช 2535 พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็อาพาธด้วยโรคปอดบวมอย่างรุนแรง และติดเชื้อในกระแสโลหิต ท่านจึงถูกส่งตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาลศิริราช และท่านก็ได้ละสังขารไปด้วยอาการอันสงบ เมื่อวันศุกร์ที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2535 เวลา 16:10 น.